สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูโรสอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้เด็กๆ อย่าลืมหนังสือ English Exercise เล่มสีม่วงมาด้วยนะคะ พร้อมทั้งอุปกรณ์การเรียนมาเลยนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้คำถามที่ขึ้นต้นด้วย what นะคะ เด็กๆ พร้อมที่จะไปเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในบทเรียนออนไลน์ บทเรียนออนไลน์ของเราวันนี้เรื่องรีวิวการใช้คำถาม What is this? What is that? What are these? และ What are those? สี่ประโยคนี้นักเรียนได้เรียนรู้มาแล้ว วันนี้คุณครูมาทบทวนเพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ What แปลว่าอะไร ใช้ถามถึงข้อมูลของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ถ้าเราจะถามถึงสิ่งที่เราเห็น ใกล้หรือไกลว่าคืออะไร เราจะใช้ what ในการถาม แต่มักถามถึงสิ่งของ สถานที่ สัตว์ แต่เราไม่นิยมใช้ในการถามถึงคนนะคะ เรามาดูโครงสร้างประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย what มีดังนี้ ขึ้นต้นประโยคด้วย what ตามด้วย verb to be is และตามด้วย this และ question mark What is this? เราจะถามสิ่งที่อยู่ใกล้เรา หรือใกล้ตัวผู้พูดนั่นเอง และเราจะใช้กับคำนามที่เป็นเอกพจน์ What is this? แปลว่านี่คืออะไร ขึ้นต้นประโยคด้วย what ตามด้วย verb to be is ตามด้วย that ตามด้วย question mark What is that? เราจะใช้ถามสิ่งที่อยู่ไกลจากตัวเรา และใช้กับคำนามที่เป็นเอกพจน์ What is that? แปลว่าโน่นคืออะไร ขึ้นต้นประโยคด้วย what ตามด้วย verb to be are ตามด้วย this ตามด้วย question mark What are these? เราจะใช้ถามสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรา แต่เราจะใช้กับคำนามที่อยู่ในรูปพหูพจน์ What are these? แปลว่าเหล่านี้คืออะไร ขึ้นต้นประโยคด้วย what ตามด้วย verb to be are ตามด้วย those ตามด้วย question mark What are those เราจะใช้ถามสิ่งที่อยู่ไกลจากตัวเรา และใช้กับคำนามในรูปพหูพจน์ What are those แปลว่าเหล่านั้นคืออะไร ทีนี้เรามาดูการตอบคำถามที่ขึ้นต้นด้วย what นะคะ ขึ้นต้นประโยคด้วย this หรือ that หรือ it ตามด้วย verb to be is ตามด้วย article a an หรือไม่เติม article ใดๆเลย ตามด้วยคำคุณศัพท์ ตามด้วยคำนามเอกพจน์ และจุด full stop ขึ้นต้นประโยคด้วย this หรือ those หรือ they ตามด้วย verb to be are และไม่ต้องเติม article ใดๆเลย ตามด้วยคำคุณศัพท์ ตามด้วยคำนามที่อยู่ในรูปพหูพจน์ และจุด full stop เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง What is this? คุณครูมีภาพมาให้เป็นภาพจักรยาน และมีคำคุณศัพท์ new What is this? นี่คืออะไร เราจะตอบยังไงดีคะ ถูกต้องค่ะ ขึ้นต้นประโยคด้วย this ตามด้วย verb to be is ตามด้วย article a ตามด้วยคำคุณศัพท์ new และตามด้วยคำนามเอกพจน์ bike และจุด full stop This is a new bike. นี่คือจักรยานคันใหม่ คำถามถามว่า What is this? คำตอบ This is a new bike. ตัวอย่างที่สอง What is that? โน่นคืออะไร หรือนั่นคืออะไร ไปดูภาพเป็นภาพรถยนต์ คำคุณศัพท์ที่ให้มาคือ old เราจะตอบอย่างไรดีคะ เราจะต้องขึ้นต้นประโยคด้วย that ตามด้วย verb to be is ตามด้วย article an ตามด้วยคำคุณศัพท์ old ตามด้วยคำนามเอกพจน์ car และจุด full stop That is an old car. นั่นคือรถยนต์คันเก่า คำถาม What is that? คำตอบ That is an old car. ตัวอย่างที่สาม What is this? นี่คืออะไร ไปดูภาพ เป็นภาพปากกา และคำคุณศัพท์ที่ให้มาคือ red เด็กๆจะตอบอย่างไรดีคะ เราไม่จำเป็นจะต้องขึ้นต้นด้วย this เรามีอีกคำหนึ่งคือ ขึ้นต้นประโยคด้วย it ตามด้วย verb to be is ตามด้วย article a ตามด้วยคำคุณศัพท์ red ตามด้วยคำนามเอกพจน์ pen และจุด full stop It is a red pen มันคือปากกาสีแดง คำถาม What is this? คำตอบ It is a red pen ตัวอย่างที่สี่ What are these? เหล่านี้คืออะไร เราไปดูภาพเป็นไม้บรรทัด มีมากกว่าหนึ่ง และคำคุณศัพท์ที่ให้มาคือ long เด็กๆจะเขียนประโยคคำตอบได้อย่างไรคะ ขึ้นต้นประโยคด้วย this ตามด้วย verb to be are ตามด้วยคำคุณศัพท์ long ตามด้วยคำนามพหูพจน์ rulers เติม s และจุด full stop These are long rulers เหล่านี้คือไม้บรรทัดยาว คำถาม What are these? คำตอบ These are long rulers ตัวอย่างที่ห้า What are those? เหล่านั้นคืออะไร ไปดูภาพ เป็นภาพเรือ คำคุณศัพท์ที่ให้มาคือ big เด็กๆจะเขียนประโยคคำตอบนี้ได้อย่างไรคะ ขึ้นต้นประโยคด้วย those ตามด้วย verb to be are ตามด้วยคำคุณศัพท์ big ตามด้วยคำนามพหูพจน์ boats เติม s และจุด full stop Those are big boats เหล่านั้นคือเรือลำใหญ่ คำถาม What are those? คำตอบ Those are big boats. ตัวอย่างที่หก What are these? เหล่านี้คืออะไร ไปดูภาพเป็นภาพมดมีมากกว่าหนึ่งตัวนะคะ และคำคุณศัพท์ที่ให้มาคือ small เด็กๆจะตอบประโยคนี้ได้อย่างไรคะ เราไม่จำเป็นจะต้องตอบ this เราขึ้นต้นด้วย they ตามด้วย verb to be are ตามด้วยคำคุณศัพท์ small และตามด้วยคำนามพหูพจน์ ants เติม s และจุด full stop They are small ants. พวกมันคือมดตัวเล็ก คำถาม What are these? คำตอบ They are small ants. ต่อไปเรามาเข้าสู่ช่วง Let's practice เรามาฝึกฝนการตอบคำถามกันนะคะ คำสั่งจงตอบคำถามตามที่กำหนด ข้อหนึ่ง คุณครูกำหนดภาพหมวกและคำคุณศัพท์สีชมพู หมวกเราจะใช้คำศัพท์ว่า hat สีชมพูเราจะใช้คำศัพท์ว่า pink คำถามถามว่า What is this? What is this? นี่คืออะไร เราจะตอบยังไงดีคะ ถูกต้องค่ะ This is a pink hat. This is a pink hat. นี่คือหมวกสีชมพูหนึ่งใบ หรือเราจะตอบอีกแบบหนึ่ง It is a pink hat. It is a pink hat. มันคือหมวกสีชมพูหนึ่งใบ เด็กๆอ่านคำถามกับคำตอบเลยค่ะ What is this? This is a pink hat. หรือ It is a pink hat. ข้อสอง คุณครูกำหนดภาพแมว และคำคุณศัพท์อ้วน แมวเราจะใช้คำศัพท์ว่า cat อ้วนเราจะใช้คำศัพท์ว่า fat คำถาม What is that? What is that? นั่นคืออะไร เราจะตอบอย่างไรดีคะ ถูกต้องค่ะ That is a fat cat. That is a fat cat. นั่นคือแมวอ้วนหนึ่งตัว หรือเราจะตอบอีกแบบหนึ่งว่า It is a fat cat. It is a fat cat. มันคือแมวอ้วนหนึ่งตัว เด็กๆอ่านทั้งประโยคคำถามและคำตอบเลยค่ะ What is that? That is a fat cat. หรือ It is a fat cat. ข้อสาม คุณครูกำหนดดินสอ และคำคุณศัพท์ สั้น ดินสอเราจะใช้คำว่า pencil ดินสอมีมากกว่าหนึ่งแท่ง pencil เติม s สั้นเราจะใช้คำศัพท์ว่า short คำถามถามว่า What are these? What are these? เหล่านี้คืออะไร เราจะตอบอย่างไรดีคะ เก่งมากค่ะ These are short pencils. These are short pencils. เหล่านี้คือดินสอสั้นหลายแท่ง หรือเราจะตอบว่า They are short pencils. They are short pencils. พวกมันคือดินสอสั้นหลายแท่ง เด็กๆอ่านประโยคคำถามและคำตอบเลยค่ะ What are these? These are short pencil. หรือ They are short pencil. ข้อสี่ คุณครูกำหนดภาพมะม่วง และคำคุณศัพท์หวาน คำว่ามะม่วงเราจะใช้คำศัพท์ว่า mango มะม่วงมีมากกว่าหนึ่งลูกเราจะใช้ mangoes เติม es และคำว่าหวานเราจะใช้คำว่า sweet คำถามถามว่า What are those? What are those? เหล่านั้นคืออะไร เด็กๆลองตอบคำถามนี้ดูสิคะ Those are sweet mangoes. Those are sweet mangoes. เหล่านั้นคือมะม่วงหวานหลายลูก หรือเราจะตอบว่า They are sweet mangoes. They are sweet mangoes. พวกมันคือมะม่วงหวานหลายลูก เด็กๆอ่านทั้งคำถามและคำตอบเลยค่ะ What are those? Those are sweet mangoes. หรือ They are sweet mangoes. ต่อไปเรามาเข้าสู่ช่วง Let's start doing the exercise เรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเถอะ เด็กๆจะต้องเตรียมหนังสือ English Exercise เล่มสีม่วงนะคะ เด็กๆที่มีหนังสือพร้อมแล้ว เราจะเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เมื่อเด็กๆเปิดไปแล้ว เราก็จะเจอแบบฝึกหัดรีวิวที่สี่ค่ะ คำสั่ง จงตอบคำถามตามที่กำหนด ข้อหนึ่ง เป็นภาพดินสอ ดินสอมีมากกว่าหนึ่งแท่ง คำคุณศัพท์ให้มาอยู่ในวงเล็บคำว่า long คำถามถามว่า What are these? What are these? เด็กๆลองตอบดูสิคะ ตอบได้สองแบบเลยค่ะ แบบที่หนึ่งตอบว่า These are long pencils. These are long pencils. แบบที่สอง They are long pencils. They are long pencils. และอย่าลืมจุด full stop นะคะ ข้อสองเป็นภาพรถไฟ มีขบวนเดียวนะคะ และคำคุณศัพท์ที่ให้มาคือ old คำถามถามว่า What is this? What is this? ตอบได้สองแบบเลยค่ะ แบบที่หนึ่ง This is an old train. This is an old train. หรือแบบที่สอง It is an old train. It is an old train. และอย่าลืมจุด full stop นะคะ เด็กๆเลือกตอบเลยค่ะ ตอบอย่างใดอย่างหนึ่ง ข้อสามเป็นภาพเรือ เรือมีมากกว่าหนึ่งลำนะคะ คำคุณศัพท์อยู่ในวงเล็บ quiet คำถามถามว่า What are these? What are these? เด็กๆตอบได้เลยค่ะ ตอบได้สองแบบเลยค่ะ แบบที่หนึ่ง These are quiet boats. These are quiet boats. หรือจะตอบแบบที่สอง They are quiet boats. They are quiet boats. อย่าลืมจุด full stop ด้วยนะคะ เด็กๆสามารถเลือกจะตอบแบบที่หนึ่งก็ได้หรือแบบที่สองก็ได้ค่ะ ต่อไปข้อสี่ถึงข้อเจ็ดในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนี้ให้นักเรียนทำเป็นการบ้านนะคะ บทเรียนออนไลน์ของเราวันนี้มี homework ในหนังสือ English Exercise Grade วันนะคะ เป็นแบบฝึกหัดรีวิวที่สี่ หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ข้อสี่ถึงข้อเจ็ด เด็กๆต้องทำเป็นการบ้านนะคะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ บทเรียนออนไลน์ของเราวันนี้ เป็นการใช้ประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย what และนักเรียนสามารถนำประโยคคำถามที่เราเรียนรู้วันนี้ ไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้เลยค่ะ และวันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำเป็นการบ้าน เด็กๆอย่าลืมส่งงานให้คุณครูด้วยนะคะ คุณครูรองานของนักเรียนอยู่ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย